สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับเป็น iPhone นะครับ iPhone 12 นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น iPhone 12 รุ่นธรรมดานะครับรุ่นปกติสีน้ำเงินนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้มันติดฟิล์มแต่มันติดคนเดียวนะครับเป็นฟิล์มด้านให้ลูกสาวติด ก็ติดไม่ค่อยสวยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใส่เคสเป็นเซตเคสกันกระแทกนะครับตัวนี้นะครับเผอิญดีซื้อมาละนะครับ นี่ครับเผอิญจะใส่เป็นเคสตัวนี้ ซึ่งเป็นเคสกันกระแทก แต่มาถอดให้ดูเฉยๆว่ามันด้านในมันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ นะครับพอดีวันนั้นจะแกะกล่องให้ดูแต่เผอิญรีบนะครับ ต้องการใช้หรือว่าต้องการเอามาติดฟิล์มก็เลย แกะออกจากกล่องไปแล้วนะครับนี่ครับ ทีนี้นะครับก็จะมีตัวนี้เลนส์นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเป็นกล้องนะครับ สำหรับ iPhone 12 ตัวนี้นะครับ มาให้ดูรูปลักษณ์ด้านหน้า ด้านหน้านี่ก็ซื้อฟิล์มนะครับ ซื้อฟิล์มมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยซื้อฟิล์มมาติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เป็น ยี่ห้อโฟกัสนะครับ ด้านหน้าเนี่ยซื้อเรียบร้อยแล้วเอามาติดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า ว่างนะครับ ก็เลยเอามาติดนะครับ ส่วนด้านข้างที่เขาว่าคมนะครับ มันก็ไม่ได้คมอะไรมากมายนะครับ มัน <laughs> เป็นอะไรที่มันน่าจะเป็น เขาเรียกว่าตลกตลกทำตลกตลกลงเว็บมากกว่าแต่ที่จริงไม่ได้คมอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยผมลูบทั้งวันละตัวเนี้ยมันไม่เห็นมันคมอะไรนะครับ เนี่ยที่เขาบอกว่าด้านข้าง iPhone 12 คม ไม่นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เขาบอกว่าเป็น สีล่าสุดนะครับ พิเศษของ iPhone 12 นะครับ เห็นไหมครับ ที่เขาว่ามันคมไม่คมนะครับ ลองให้ดูเลยนะครับ จับทั้งวันไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ นี่ครับลูบให้เห็นเลยนะครับ ในด้านข้างเนี่ยครับทีนี้ก็ลูบมา ลูบมาถึงตรงนี้นะครับ ที่เขาบอกว่า iPhone มันคมนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อนะครับ ไม่บาดมือหรอกครับ ไม่เป็นไรนะครับ จับปกตินะครับ ถ้าบางคนคุ้นเคยกับ iPhone รุ่นแรกๆ ก็ไม่เห็นมันบาดมือนะ ก็ใช้ปกติพอหลังๆมาเขาจะทำ iPhone เป็นกลมกลึงเป็นกลมๆนะครับ มันก็พอมาเปลี่ยนเป็นแบบดั้งเดิมก็คือแบบ สไตล์แบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่คมอะไรนะครับ หลังนี้ก็ติดฟิล์มวันหน้าค่อยซื้อมาติดใหม่เพอเอิญมันติดฟิล์มมันรีบหน่อย มันติดตอนประมาณช่วงกลางคืนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นเลนส์เขาเรียกว่าฝาครอบเลนส์ก็สั่งซื้อมาจากน่าจะเป็น Shopee แหละเอามาติดละ เพราะว่าเห็นไหมครับตัวเนี้ยของ iPhone 12 อ่ะมันนูน ถ้าเราไม่ใส่เคสหรือว่าไม่ใส่ตัวกันกล้องเนี่ยตัวหน้ากล้องตัวเนี้ยมันจะโดน นะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะเห็นไหมครับ เวลาเราไม่ใส่มันจะโดนได้เงี้ยอีกหน่อยตัวหน้าเลนส์ต่างๆ มันจะเสียได้ เวลาเราซื้อมาแกะหรือว่าจะมาใช้งานก็ควรจะหาอะไรมาปกป้องกล้องนะครับ เช่นเคสต่างๆนะครับ มาปกป้องมันได้นะครับ ตัวนี้ซื้อไม่กี่บาทไม่รู้ ตัวนี้ลูกสาวเป็นคนสั่งมาตัวนี้นะครับ ทีนี้มาให้ดูตัวนี้ สิ่งที่เขาแถมมานะครับ ตัวนี้นะครับ ไอตัวหัวชาร์จนี่รุ่นนี้ เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ ตัวนี้ซื้อเองนะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่าไม่น่าจะเกิน 1,000 บาท 650นะครับได้ยินแฟนว่า650ตัวนี้เป็นหัวชาร์จนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ ไม่ได้มีหูฟังมีอะไรแถมมาให้สักอย่างแล้วก็ต้องไปหาเอาเองนะครับเป็น แบบไร้สายอะไรต้องไปหาซื้อเอาเองหมดเลยนะครับเพราะเขาไม่ได้แถมมานะครับแถมแต่สายนะครับเป็นสายตัวนี้นะครับ สาย Data นะครับสาย Data กับหรือว่าสายชาร์จในตัวนะครับแบบนี้ที่เขาแถมมาแค่สายแล้วก็ส่วนหัวก็คือตัวนี้นะครับ ที่เราต้องซื้อเองจากในห้างที่เราไปซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะไปซื้อเราก็ควรจะเตรียมตังค์ไปให้พร้อมนะครับแล้วก็ไปซื้อสายชาร์จ ไม่ใช่สายชาร์จนะซื้อหัวชาร์จแล้วก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์หูฟังนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนกล่องรุ่นนี้ เป็นเอกลักษณ์ของ iPhone คือกล่องเขาจะทำมาสวยอยู่แล้วนะครับกล่องก็ทำมาสวยอยู่แล้ว นะครับกล่องมันทำมาสวยรูปลักษณ์ดีนะครับแต่ว่าเขาจะไม่เขียนรุ่นไว้นะครับแต่ตัวนี้เป็น iPhone 12 กล่องแข็งนะครับบางคนนี่ถึงขนาดสะสมซื้อขายกล่องกันเลยนะครับ แต่รุ่นละรุ่นก็แล้วแต่ความชอบนะก็เหมือนคนสะสมรถนะครับนี่ครับกล่องจะสวยงามมากนะครับ นี่ครับปุ๊บปุ๊บโอ้นี่ครับถ้าใครมีตังก็เอาใส่ตังเก็บได้นะครับ ทีนี้ก็มาให้ดูตัวนี้ คือแต่ละช่องเขาก็ทำรีวิวแล้วนะครับผมไม่ได้ถนัดเรื่องการรีวิวนะครับแต่จากที่ดูคือจะมาให้ดู เขาเรียกว่ารูปลักษณ์ภายนอกของตัว iPhone ตัวนี้ น้ำหนักตัวนี้ก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับพอดีพอดีนะครับแต่ไม่ทราบว่าหนักประมาณเท่าไหร่แต่ถามว่าเบาไปไหมไม่เบานะครับ แล้วก็ไม่ถึงกับหนักนะครับพอดีพอดีนะครับตัวนี้ลองไปหาข้อมูลเรื่องน้ำหนักเอาเองนะครับ ตัวนี้ iOS 14 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ iOS 14 ส่วนกล้องนะครับ กล้อง iPhone นะครับการใช้งานนะครับก็คือของเขาจะเน้นเขาเรียกว่าถ่ายรูปภาพคมชัดนะครับ แบบเห็นยังไงเป็นแบบนั้นเหมือนกับตาเปล่าที่เราเห็นสมมุติว่าเราเห็นกล้องตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นตัวเนี้ย คือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับหลายๆรุ่นคือถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยถ่ายรูปเดี๋ยวให้ดูนะครับปุ๊บเพิ่มแสง เข้าไปสมมุติว่าเราจะถ่ายรูปตัวนี้ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นบางทีอาจจะปรับแสงหรือว่าทำให้มันสวยแต่ iPhone เน้น ตาเราเห็นยังไงมันก็แบบนั้นนะครับก็คือว่าถ้าเราถ่ายรูปหน้าตาเราสิวมีกี่อันเห็นหมดนะครับ เป๊ะนะครับ เป๊ะเลยนะครับ รูปภาพถ่ายออกมาแบบที่เราเห็นและความไวมากนะครับ ถ่ายแบบรวดเร็วอะแตะปุ๊บปุ๊บเลยถ้าใครเคยใช้ หลายยี่ห้อนะครับที่ว่าราคาไม่แรงมากนะครับสเปคไม่ค่อยเท่าไหร่เวลาเราถ่ายรูปอะมันจะรีเลย์นะครับอันนี้มันเป๊ะๆเลยนะครับมันโอเคอะถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับการถ่ายวิดีโอก็เห็นไหมครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยแบบนี้นะครับ ถ่ายวิดีโอก็โอเค กดปุ๊บได้เลย เห็นไหมครับ แล้วก็หยุดปุ๊บ นะครับถ่ายวิดีโอนะครับ กดโฟกัส ประมาณนี้ครับ ปกตินะครับ ส่วนการใช้งานก็ยังไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะมันซื้อใหม่นะครับมันซื้อใหม่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้เลย รูปลักษณ์ของเจ้า iPhone 12 นะครับตัวนี้ ที่แรกกะจะเอา 12 Pro นะครับแต่เผอิญวันนั้นอ่ะไปในห้างมันขาดหมดเลยเผอิญต้องรีบใช้ด้วยนะครับก็เลย มันก็เลยต้องได้จองได้อะไรอีกมากมายก็เลย มันกระทันหันนะครับเอาตรงๆก็คือซื้อไว้ก็เหือเดี๋ยวจะให้ลูกไปใช้งานด้วยนะครับก็เลยก็ต้องรีบซื้อหน่อยนะครับ โอ้โหไม่คนซื้อแต่คนใช้มาอยู่ที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วน หน้าจอการลื่นไหลนะครับ ผมถือว่าทาง iPhone รุ่นตัว 12 เนี่ยทำมาได้ดีมากเพราะว่ามันลื่นนะครับ กล้องตัวนี้ที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยเป็นของ Android นะครับแต่ตัวนี้ที่ผมใช้ตัวนี้ถือว่ามันลื่นเนี่ยครับมันปื๊ดๆเลยนะครับ ไปนะครับ คือจับแล้วเรารู้สึกเลยขนาดเราติดฟิล์มแล้วนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มโฟกัสนะครับมันก็มีความหนามีอะไรเราก็ยังลื่นอยู่ตอนที่ผมไม่ติดฟิล์มนะครับโอ้โหยิ่งลื่นไหลเลยครับยิ่งลื่นไหลเลย แอปต่างๆลื่นไหลมากนะครับ iOS 14 นะครับ มีหมดเลย นะครับท่านก็ไปลองไปดูในช่องที่เขารีวิวโทรศัพท์แล้วกันนะอันนี้ผมมาให้ดูเฉยๆว่าช่องผมไม่ได้ช่องเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์ก็ต้องขออภัยไอ้ข้อมูลต่างๆมันไม่ค่อยมีก็มาให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกเฉยๆนะครับก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูการตั้งค่าด้านใน นะครับก็ถ้าใครคุ้นเคยกับ เนี่ยใครคุ้นเคยกับการใช้งานต่างๆก็จะรู้อยู่นะครับ เป็นยังไงมั่งก็จะรู้อยู่ก็ มันก็ไม่ได้แตกต่างกับ รุ่นอื่นๆของ iPhone ก่อนหน้านี้มากมายนะครับแต่ก็มีตัว หลายๆแบบที่มันเพิ่มขึ้นมาก็น่าจะมีโหลนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ มีเหมือนเดิม นะครับ การหลัก Siri นะครับ ครับ มีหมดเลย ตัวนี้ก็มีผู้ให้บริการทีวีเห็นไหมครับ ผู้ให้บริการทีวี นี่ นะครับก็ต้องไปดูกับ ผู้ให้บริการอีกทีของ AIS VIU อะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้ ครับ กล้อง นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ การปรับแต่งกล้องอะไรต่างๆมีในนี้หมดเลยนะครับบันทึกวิดีโอ slow motion ทุกอย่างก็ลองศึกษาเอาดู นี่เลยนะครับ HDR อัจฉริยะนะครับการปรับแก้เลนส์ การให้ความสำคัญกับการจับภาพที่เร็วขึ้น มันมีมาครบนะครับนี่ถือว่ามีมาครบ นี่เลยนะครับ สุขภาพ นี่เลยนะครับ มีหมด ทางการแพทย์ เดี๋ยวกลับไปก่อน กลับก็ออกไป ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมาก ส่วน นาฬิกา ก็จะเป็นโทนนี้เห็นไหมครับ นาฬิกาเป็นโทนนี้ กับ หน้าจอโฮม ปึ๊บ ปึ๊บนี่เลยนะครับ หลายๆแบบ กล้องมีอะไรต่างๆนานา ส่วนสเปคต่างๆก็อันนี้ผมบอกนะครับไปหาดูในช่องอื่นดูเพราะว่าตัวนี้ผม ไม่ค่อยถนัดเรื่องการรีวิวพวกสเปคอะไรต่างๆก็มาให้ดูแค่รูปร่างภายนอกที่ซื้อมานะครับก็คือว่าจากการที่ผมลองจับดูก็คือว่าโอเคนะครับชอบนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปคืออยู่ในขนาดที่ ถนัดนะครับก็คือจับสะดวกอ่ะไม่หลุดมือง่ายๆอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่เลยนะครับ ไม่คม จับไม่คมนะครับ นี่ครับ รูปได้นะครับไม่บาดมือแน่นอนนะครับกล้าดูให้เห็นเลยไม่ต้องกลัวนะครับบางคนกลัวมีตังค์ซื้อแต่กลัวบาดมือไม่ต้องกลัวนะครับไม่บาดหรอกครับนะครับไม่บาดหรอกเขาลองหมดแล้วนะครับมันจะบาดได้ยังไง คงเป็นการเปรียบเทียบมากกว่าว่ามันสวยเฉียบนะครับสวยเฉียบ ปุ๊บนี่สวยเฉียบมากนะครับนี่ ส่วนตัว ทีแรกก็ไม่ค่อยชอบอยากจะชอบไอ้ตัวที่มันเป็นกลมกลึงเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นเดิมๆแต่ว่าทีนี้พอมาเริ่มใช้ปุ๊บผมรู้สึกว่ามันเท่นะครับ เนี่ยเหลี่ยมมันดีนะครับทำให้เราจับถนัดครับ จับถนัดมากนะครับ โอเคนะครับต่อคลิปนี้ก็มาให้ดูนะครับ รีวิว มาให้ดูนะครับลักษณะภายนอกของ iPhone 12 นะครับรุ่นธรรมดานะครับรุ่นนี้เป็นผมได้มา128นะครับตัวนี้เป็นตัว128ราคาตกอยู่ประมาณ3นิดๆตัวนี้3นิดๆ